สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนายต่อตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับรายการตู้แกะนะฮะ นี่ผมจะมาแกะ ได้หนังสือมาใหม่นะครับ เป็นหนังสือของ สำนักพิมพ์ฟีนิกซ์ครับ เป็นหนังสือที่ผมรอมานานนะฮะ รอมาหลายเดือนแล้วด้วย ในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับ จะเอามารีวิวให้ดูครับว่า มันเป็นยังไง เฮ้ย บอกเลยว่าแต่ละเล่มนี่รอหลายเดือนมากนะกว่าจะออก ในที่สุดมันก็ออกนะครับ นี่เลยครับ เรื่องแรก เกิดใหม่อ้วนเป็นหมูก็ขอสู้บอกรักเธอเล่มหกนะ หลังจากที่เล่มห้าจบไปหลายเดือนละ เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะ เล่มหกก็ออกมานะครับผม แล้วก็อีกอีกเล่มหนึ่งที่นานออกเหมือนเหมือนกันนะ ก็คือ Solo Leveling เล่มสองนะครับผม เล่มหนึ่งกำลังค้างคาเลยนะฮะ ผมก็เลยต้องได้ไปอ่านการ์ตูน การ์ตูนเรื่องนี้เพื่อแบบรอนิยายออกนะ อ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับสำหรับการ์ตูนนะมังฮวานะ ในสุดก็ออกมาสักทีนะครับ เราไปแกะ อันเล่มนี้ดูก่อนนะฮะ เล่มนี้มันจะแถมอะไรอ่า แถม short story อะไรเป็นโปสเตอร์ด้วยนะ มาให้เป็นโปสเตอร์โหสวยงามนะดูนะ โปสเตอร์ เอ สาม นะครับ เป็นรูปองค์หญิงนะ น่าจะเป็นองค์หญิงตอนเด็กนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ short story นะฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับสำหรับ น่าจะ โปสเตอร์เอาไป เอาไปติดได้เลยนะผมว่า สุดยอดครับสวยสวยสวย แล้วก็ มาดูข้างในซื้อเลยนะครับ อ๋อไม่ใช่องค์หญิงครับไม่ใช่ภาพองค์หญิงนะ น่าจะเป็นภาพของอะไรนะ ทูตอะไรนะเทวทูตแห่งความมืดอะไรแหละผมก็โอ้อ่านนานแล้วลืม น่าจะประมาณนั้นนะครับ มหาพูดแห่งความมืดนะ ไม่ใช่รูปองค์หญิงนะ ผิดแล้ว <laughs> ผมผิดเองครับ เทวทูตแห่งมหาพูดแห่งความมืดครับคนนี้ น่าจะเป็นตัวร้ายสุดแล้วนะ ของเรื่องนี้ เป็นบอสเป็น last boss อะไรมาเนี่ย นี่เป็นสาวกนะมั้ง โทนะครับหลังจากที่เล่มห้าผอมไปแล้วแล้วมันก็กลับมาอ้วนอีก <laughs> นี่ครับรูปภายในเล่ม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกิดใหม่อ้วนเป็นหมูนะ เล่มหกนะ รูปนี้รูปของมหาพูดแห่งความมืดนะครับไม่ใช่รูปองค์หญิงนะ ผมผิดเองนะ <laughs> แล้วก็โซโล่เล่มสอง เราไปดูกันครับว่ามันมันจะจบ จบเล่มนี้มันจะจบตอนไหนนะ เผื่อใครอยากรู้นะครับผม สำหรับ Solo Leveling เล่มสองนะครับ ตอนจบหนังสือเล่มนี้ครับมันมันจบตอนที่พระเอกไปทำ ทำเคสเปลี่ยนอาชีพนะฮะมันกำลังจะ มันกำลังระบบกำลังถามนะครับว่าคุณจะรับ เคสเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่านะฮะก็จบตอนนั้นเลย อันนี้บอกไว้ก่อนครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่านิยายเล่มสองมันจบตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนั้น ครับสำหรับนี่คือ ทั้งหมดของรายการตูแกะในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม